วิธีการโกงอย่างได้ผล นี่นะ บินจังหวะนี้ถีบโอ้โหโคตรสวย เอ้ยยังยังยังอาหลังดอกไอ้โก เอาละครับสวัสดีครับขอต้อนรับผู้ชมกลับเข้าสู่ช่อง KonbayanSW เล่นเกม Star Wars เพื่อข้อมูล Star Wars นะครับ เอาละความเดิมตอนที่แล้วนะฮะเราได้จัดการไป เอาเฮ้ยที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยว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  อ่ะเราได้จัดการกับไอ้เจไดเดแกนอีกแล้วนะแม่งมาเรื่อยๆเลยปวดจริงๆเลยแล้วก็ปัญหาตอนนี้ที่เกิดขึ้นก็คือเราเองนั้นน่ะพยายามที่จะไปแย่งอะไรบางอย่างแต่เราแย่งไม่สำเร็จเราช่วยซีได้ก็จริงแต่ว่าเหมือนเดแกนจะมีแผนบางอย่างที่ทำให้ต้องกลับไปที่ชัตเตอร์มูนอีกรอบนะครับและเราก็เออเออเออแบบนี้โอ้โหนิดเดียวเอง อ่ะเดแกนนั่นน่ะได้กุญแจจากซีไปแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้กำลังกลับไปที่ชัตเตอร์มูนก็คือดวงจันทร์ระเบิดนั่นเองนะฮะแล้วเราก็ต้องหาทางกลับไปที่ไอ้ดวงจันทร์ระเบิดนั้นด้วย เพื่อไปขัดขวางแผนการอันชั่วไหลของมันประมาณนั้นแหละ แต่ปัญหามันไม่ได้อยู่ตรงนั้นปัญหาคือ ไปยังไงวะ คราวนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมมีอะไรที่มัน สามารถที่จะช่วยให้รอดจากเหตุการณ์นี้ไหมเอาชิบหายละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลงลงขึ้นเนี่ยเออ เฮ้ยเราเสกให้มันตีกันเองได้เอาแล้วสอุ้ย เอาละครับดูมวยแล้วครับสองคู่แล้วครับคู่ฝ่ายเขียวแล้วครับตบกับฝ่ายแดงฝ่ายแดงกับฝ่ายเขียวอ้าวฝ่ายเขียวเปลี่ยนพวกแล้ววะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปาปาปาตบต่อดีมากครับผม ตบเสี่ยวเขียวแดงอ่าฮะ เราได้จะสามรอบมั้ง โย่โย่อะไรเนี่ยทีเดียวเลิกเลยเหรอโอ้โห อ่านี่เห็นไหมตาลเรามีฟอสอยู่ตรงนั้นเราจะยังไม่เก็บเราต้องรอให้ใช้ฟอสจนเต็มก่อน จนหมดหลอดก่อนนะครับแล้วเราค่อยเก็บ นะ เพราะนั้นเราจะเสกมันไปตีเลย อ่าส่วนระหว่างนี้ก็ตีไปแบบนี้ อ่าแล้วก็เข้าข้างหลัง โอ้ยโดนลูกหลงโอ้ยอย่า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 หลงลูกนี้ อย่าเก็บอย่าเก็บผิดคนเย้ วิ่งเลยโว้ย เฮ้ย อ้าวเสกต่ออ้าวได้โอ้โชคดีโอ้ ยิงอย่างนี้ อ่าแล้วก็เปลี่ยน stance อ่า อะไรวะผมลืมแล้วอ่ะอ๋อ อ่า เฮบเฮบเฮบ เฮบอ่าแล้วก็นี่อย่างนี้ อ่าไม่ถึงเว้ย ว้าว โกงไหม โกงไหมจ๊ะนี่ไงวิธีการโกงอย่างได้ผล นี่นะ เรียบร้อย Legendary Enemy Defeat ด้วยวิธีการโง่ๆของกูเอง <laughs> เป็นเจไดมันเลวอย่างนี้แหละ สติม คือผมอยากจะวิ่งเก็บของหลายๆอันเหมือนกันนะแต่ว่าน่าจะทำไม่ได้นะตอนนี้เพราะว่าพลังบางอย่างมันยังขาดหายไปครับ ไปชัตเตอร์มูนอีกแล้ว พวกมันน่าจะรอเราอยู่นะเราน่าจะไปแบบเงียบๆได้ไหม มันก็อาจจะเป็นไปไม่ได้อะสงสัยจังเลยว่าเดแกนนะส่งเรวิสไปทำอะไร ให้กับ เขากันแน่ นั่นมันพวก Vulture Droid นักกี้ว่าอะไรนะ ดูเหมือนเรวิสขนของเล่นใหม่มาอื้อเลยอะดูเหมือนมันยังไม่เห็นพวกเรานะลงจอดได้เปล่าไม่รู้เหมือนกันว่ะแต่ส่วนที่ยากกว่าคือการเอายาน take off ออกมาฉันไม่อยากติดแงกอยู่บนดาวแตกๆนี่หรอกนะจะเครียดไปใหญ่ก็คิดว่าเป็นการขยายสาขาสิตลกตายอะพอกล้าบินไว้ว่างเมื่อไหร่ฉันยืนไว้อะไรมุกให้แล้วกัน เดี๋ยวฉันซ่อนแมนทิสให้เอง แต่ผมเช็คดูแล้วยานลำนี้มันไม่มีอุปกรณ์พรางตัวนี่นะ เธอจะทอดกฐินเหรอเงียบปากแล้วดูเถอะ คือ Vulture Droid มันเต็มหน้าเราเลยนะนั่น เชื่อใจเธอเถอะ เงาจริงเฮ้ย โอ้ เขียวใบกระท่อม นั่นมันน่าประทับใจมากเลย พวกเราจะส่งนายตรงนี้นะ ขอให้โชคดีกับเรวิส คุณก็โชคดีเหมือนกัน เฮ้ยหนูรีบไปรีบกลับล่ะ คุณเจ็ตแพ็กช่วยดูแลปืนทีนะ รับทราบ อ้อแล้วก็เตรียมเลือดของคุณให้ฉันดื่มบ้างนะ เผื่อหิวอ่ะ เออฮะ มุกอะไรวะกูจะรู้ไหม เมอรินพยายามเล่นมุกนี่น่ารักดีเว้ย อีกหน่อยคงน่าจะเป็นคู่หูคู่ฮาแล้ว เอาล่ะเลวิสมึงอยู่ไหน ขอมาเคลียร์กันหน่อยเด้ โอ้โหอยู่ไกลเพราะฉะนั้นดีที่สุดคือวาร์ปไปเลยนะจ๊ะอ้าวเฮ้ย โอเคมัน ทิ้งเลยเหรอ
The array's active. Probably not good.
อืม เสาสัญญาณใช้การได้แสดงว่าไม่ใช่เรื่องดี เอาละ มาถึงจุดนี้แล้วอ๋อแสดงว่าตอนนั้นพยายามมาแล้วมันไม่ให้เข้าผมก็ว่าทำไมมันแปลกๆนี่ไงมันต้องใช้ฟอร์สนี้จริงๆด้วย เอาละพร้อม ยกกอดตามที่หลังโอ้อะไรวะเนี่ย โอ้ คืออะไรอ่ะ โอ้ย บีดีจัดการทางฝั่งนู้นหน่อยเดี๋ยวเขาไปจัดการตรงนี้เอง ไอ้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 อย่าอย่าเผลอยิงอย่าเผลอยิงเอ้ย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  บีดีอ้าวเฮ้ย โอ้ย ถีบมันก่อนเลยเวน กระตุกเหรอโอ้ย กระตุกจริงด้วยโอ้ย นี่รำคาญเว้ย
Sankara hid the compass in the tower.
อื ม
I can find out.
เราต้องหาทางไปทางนั้นเนาะ เอาละขึ้นก่อนละ ห้องนี้คือห้องที่เป็น array บางอย่างใช่ไหม เดี๋ยวได้ยินนั่นไหม โอ้โห ปล่อยพลังอะไรไม่รู้พังไปแล้วเรียบร้อย ชอบมีเทคโนโลยีแบบเดสตาร์เนาะ อุ้ยร้อน ออกขึ้นไปนู่น แล้วไงต่อโอ้โห ลงก่อนเดี๋ยวมือลวก อะไร เอาวะ เอ้ยทัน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 ว้าว โอ้โหอุ้ยทันเว้ย โอ้ อันนี้คือมันเป็นเหมือนตัวขุดแร่เหรอ บีมขุดแร่อะไรอย่างงี้ป่ะ ก็อาจจะเป็นไปได้ เอาละเรามาไซส์ตรงนี้แล้ว อืม ให้มันตีกันเองไหม อ้าวตีสองเลย นี่นี่ แหมมันดีจริงๆเออทำงานไปนะเด็กๆเดี๋ยวพี่จิบน้ำชารอก่อน พามาเออ เรียบร้อยโอ้โหอื้อเลยเว้ย สวยงามโคตรโอ้ ยังยังยัง ขี่มั่งนี่ เอาแบตหมดแล้ว โอ้ยเกือบไป ไอ้อีกแล้ว บินจังหวะนี้ถีบโอ้โหโคตรสวย มุมนี้ดีจริงๆ สิ้นเสียงไปตามแสง ของแรงต้องวิ่งเงยเย้าเว็บเข้าไป ขออยู่ด้วยแป๊บนึงนะ เย้าถึงอุ้ยรอด ไม่มีที่เติมเลือดแล้วอะ ไม่ถึงอีกเหรอ หนทางช่างยาวไกลอันใดกันเล่าพี่เอ๋ย เป็นลิฟต์ใหญ่ๆที่ลงมาเพื่ออะไรวะ เอาละขึ้นลิฟต์ละ สงสัยจริงๆว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เราต้องมาหาที่ อ่านั่งสมาธิซะหน่อย ไป เจได มาช้าจังนะ เดี๋ยวฉันรอในคอน control room ละกัน มาเจอกันได้นะจ๊ะ นี่ในที่สุดมันคืออะไรอะ ฟอสของใหม่ป่ะ ในที่สุดเราจะได้พลังใหม่แล้วเย้ แวบ โอ้โหลืมไปตัวนี้มัน มีพวกไหมไม่มีเว้ย ไปก่อนละไม่เอาละ นั่นไง ของดีด้วยและ สวย ไม่คุ้มเสี่ยง เราไม่จำเป็นต้องสู้ทุกครั้งก็ได้ เพราะเพื่อนเรากำลังลำบากอยู่ หรือพูดง่ายๆเป็นข้ออ้าง
Kree was up.
ไหนดูซิครีพยายามทำอะไรเนี่ย ซันทรีครี สร้างอะไรที่นี่กันแน่ แล้วดูเหมือนจากที่ผมพอจะจับเรื่องได้คร่าวๆคือเหมือนกับรู้แล้วนะว่าเดแกนน่ะ กลายเป็นคนที่อารมณ์เกรี้ยวกราดเป็นทรงเป็นซิดไม่ถึงกับเป็นซิดหรอกแต่ว่า มีบางอย่างเปลี่ยนไปแล้วอะ และใช่ เปลี่ยนสีดาบด้วย เราปลงแล้วเราต้องปลงเอาอย่างนี่หว่า เซนทอรี่ เดแกนนี่เจ้าทำอะไรลงไป ทำในสิ่งที่ต้องทำ อย่า แต่เจ้าก็ต้องการเหมือนกับข้า หาเช่นนั้นเจ้าจะโป้ปดต่อสภาทำไม เจ้านั่นหลงทาง ยอมแพ้ซะเถอะนะแล้วเราจะมาหาทางออกเรื่องนี้ด้วยกัน มากับข้าเถอะ มันนั้นสายเกินไปแล้ว ช่างน่าอดสูยิ่งนักเซนเทอรี่ ท่านนั่นรอ เจ้ารู้สึกใช่ไหมว่ามันกำลังหลุดมือข้าอดสูต่อเจ้าต่างหาก ท่านรอทำให้เจ้าเปลี่ยน งั้นมันก็เปลี่ยนเจ้าเช่นกัน หลีกไป ไม่ ถ้าเช่นนั้นข้าคงต้องไปคนเดียว เซนทอรี่ ฉันต้องการหุ่นพยาบาลเดี๋ยวนี้เตรียม bacta tank ให้พร้อม เจออะไรดีๆไหม ภูมิปัญญาตั้งแต่ยุคไฮรีพับลิก โอ้โห
Didn't turn him in.
สามารถใช้ได้ดีอ๋อมันต้องมีของชิ้นนี้ คือข้อดีของแคลคือมันสามารถอ่านอดีตได้ใช่ไหมในขณะที่คนอื่นอ่านไม่ได้ดังนั้นแคลก็เลยมีความสามารถในการที่จะรู้เรื่องราวต่างๆรวมถึงวิธีการต่างๆมากกว่าคนอื่นครับผมและแน่นอน lightsaber คราวนี้ ถึงเวลาแล้ว กับดาบสีขาว ทอทอง ทอง สีขาวมาแล้วจ้า โอ้ สำหรับดาบสีขาวนะครับเผื่อใครไม่ทราบอโซก้าใช้ดาบสีขาวแต่ดาบสีขาวไม่ใช่ดาบของเจได
Try.
ใช้ไงวะ อ๋อต้องไปอย่างนี้เหรอ
Works.
ใช้ได้นี่เกาะบอลลูนได้แล้ว สวยงามจริงๆ เดี๋ยวผมเล่าด่าเรื่อง โอเคไม่เข้าใจเลยใช้ไงวะ ต้องไปทางไหน ก็ทางนั้นนี่หว่า โอ้โหอ่ะไม่น่าโง่เลยกูอ่ะโอเค อ่ะนี่คือดาบสีขาวดาบสีขาวถ้าเกิดใครดูของอโซก้าใช้อ่ะมันจะเป็นดาบที่เกิดจากการ purify หรือว่า ใช้คำว่าอะไรดีเขาเอาดาบสีแดงมารักษาจนกระทั่งได้เป็นสีขาวนะครับแต่ว่าประเด็นสำคัญก็คือดาบสีขาวไม่ใช่ดาบของเจไดบ้างก็ว่าเป็นดาบของเกรเจไดบ้างก็ว่าเป็นของกลุ่มไนท์ คือเขาชื่อว่าอะไรวะ พวกชายชุดเกราะสีแดงชื่ออะไรนะมันไม่ใช่ของ Empire ด้วยนะแต่เหมือนกับเป็นผู้ที่ยึดถือวิถีเจไดในคนละรูปแบบกับที่มันควรจะเป็นอะ พวกนี้เป็นกองกำลังติดอาวุธได้ด้วยนะแล้วก็ไม่ เดี๋ยวไปทางไหนวะ อ่ะคือผมจำไม่ได้มันคืออะไร Knight of the Force หรืออะไรสักอย่างไม่รู้ที่มันจะใส่ชุดเกราะสีแดงนะเป็นผู้ผดุงความยุติธรรมแล้วบอกว่ามันเป็นลัทธิอีกอันหนึ่งซึ่งนับถือทางสายกลางของพลังพวกนี้สามารถใช้ได้ทั้งด้านสว่างและด้านมืดแต่ว่าได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับร่วมกับบางคนที่เป็นแค่ Force Sensitive ด้วยไม่มีพลังด้วย แต่ว่าพวกนี้ใช้ปืนได้ พวกนี้ใช้อุปกรณ์ทุกอย่างโดยมีกฎเกณฑ์ของตัวเองอ่ะเป็นลักษณะคล้ายๆเหมือน คล้ายๆเหมือนเป็นพวกแบบผมเรียกว่าไงเป็นพวกพาลาดินอะพาลาดินคือเหมือนกับเป็นนักรบเพื่อความถูกต้องใช่ไหมแต่ตัวเองอาจจะไม่ได้มีพลังเหมือนกับ Star Wars เอ้ยเหมือนกับเจไดหรือซิธอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าผมไม่แน่ใจเรื่องพวกนี้มีน้อยมากแต่เขาใช้คำว่า มันเป็นดาบของพวกที่ไม่ใช่เจไดแล้วกัน มันไม่ใช่ Grey Jedi ด้วยนะมันเป็นกลุ่มต่างหากเลยแต่ในขณะเดียวกันครับ Grey Jedi ก็นิยมใช้ดาบสีขาวเหมือนกันอย่างอโซก้าเนี่ยคือออกจากลัทธิเจไดแล้วแต่ยังคงใช้พลังเจไดอยู่ใช่ไหมแต่การ purify หลายๆอย่างเนี่ยมันใช้วิธีการแบบเดียวกันกับ เจได แต่ตัวเองไม่ยึดถือธรรมเนียมของเจไดนั่นเองคือ Grey Jedi อ่ะมันมีความหมายค่อนข้างหลากหลายอย่างกรณีของแคลเนี่ยก็ถือเป็น Grey Jedi เหมือนกัน โอเคคำศัพท์คำว่า Grey Jedi หรือผู้ที่ใช้ดาบขาวลักษณะนี้คือผู้ที่แสวงหาหนทางของตัวเองมีความเชื่อมั่นอะไรของตัวเองโดยไม่เกี่ยวข้องกับการเข้ารีตแบบเจไดนะครับ นั่นรวมถึงเจไดบางคนถูกแซวหรือถูกตีตราว่าเป็น Grey Jedi ด้วยเพราะว่า ต่อให้ตอนนั้นเป็นเจไดนะแต่เขาไม่ทำตัวเหมือนเจไดคนอื่นๆก็จะถูกแซวว่าเอ้ยมัน Grey Jedi นี่หว่าอะไรแบบนี้ ซึ่งแคลเองเนี่ยผิดหลักเจไดเลยคือใช้ปืนนะแล้วก็ไม่ได้ถูกแต่งตั้งถูกต้องตามระเบียบแต่ว่า ใช้พลังได้แบบเจได อันนี้ก็เป็นเรื่องพูดยากเพราะว่าเรื่องของ Grey Jedi มีการสื่อค่อนข้างน้อยนะครับ เรวิส เจได แกเปิดเสาสัญญาณทำไม เป็นเวลาหลายปีมาแล้วที่ฉันได้เอาชีวิตเจไดนับไม่ถ้วน กูถามว่าเปิดสัญญาณทำโอ้ได้ยินละไอ้สัส เมื่อนานมาแล้วเดแกนได้เอาชนะข้าได้ในการต่อสู้ ข้าเลยสาบานจะสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับเขาต่อสู้กับเจไดที่หักหลังเขา มีคนมากหน้าหลายตาถูกส่งมาจัดการข้า แต่ถึงอย่างนั้น พวกมันก็หมิ่นเกียรติข้า ไม่ยอมมอบความตายเยี่ยงนักรบ และปล่อยให้ข้าเน่าตายอยู่ในชุดเกราะนี้ ถึงอย่างนั้น มันก็เหมือนโชคชะตาเล่นตลก คนแบบพวกเจ้าก็ปล่อยให้ข้าหนีออกมาได้ แต่นั่น นายก็ยังไม่เปลี่ยน นายยังคงเป็นขี้ข้าของเดแกน เวลาสำหรับข้าไม่เคยเปลี่ยนความภักดี ปราศจากซึ่งสัจจะ เจ้าก็เป็นแค่คนเห็นแก่ตัว ไอสัตว์กูฟังนานแล้วตกลงเข็มทิศอยู่ไหน ถ้าอยากรู้ก็ไปถามพ่อมึงสิ กูอุตส่าห์เล่าให้ฟังต้องเยอะถ้าไม่อยากฟังงั้นก็มาสู้กัน มูฟนี้น่าสนใจมากอาวุธนี้น่าสนใจโอ้ โอ้ยไม่น่าสนใจแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงง แน่ เฮ้ย ทำไมคอมชอบกระตุกตอนช่วงประมาณนี้ทุกทีเลยวะ ดู ดูกระตุกแบบนี้อีกแล้วจับอะไรไม่ได้ ดู อืม เดี๋ยวแป๊บ โอ้ย ระเบิดลงคงกระพัน โอ้ เย้ อาวุธมันใช้ได้นะ แวบหลบได้เว้ย ถอย เข้า กัน อืม พอมันกระตุกมันยากกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เฮ้ยชับแฮป อืม สะท้อนมาสะท้อนกลับไม่โกง เฮ้ยแฮะโอ้ยเกือบไป ลบอืม เออเออฮึบ อย่าอย่าถอยถอยถอย อุ้ยเกือบไป เฮ้ยหลบซ้ายอืม โอ้ อืมหลบมา เล่ก่อนได้เว้ย กันหนึ่งอุ้ย ฮึบ อืม เฮ้ยยับ ว้าวหลบได้หลบได้ นี่อาจเข้าหน้าไหม โอ้ อ่ายังได้อยู่เว้ย เฮ้ยยับครับ ดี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  กันหนึ่งกันสองโอ้ย เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย แวบ สุดท้ายเข้า เข้าปะทะฮึบ เจ้ย ดีดี เสร็จแล้วครับ เอา เออเออนี่นะเรวิทอย่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเออเออมาบังก็ดีเหมือนกัน อยากตายใช่ไหมเดี๋ยวจัดให้อยากได้ Honor Death ใช่ไหม ไม่เอานะ สับไม่เข้าเหรอวะโอ้ยโคกระบาลกูอีกอืม ลบนี่ขาแขนหลัง ช็อตช็อตช็อต ยิ้มยิ้ม นี่ละสิ่งที่ข้ารอกว่าสองร้อยปี อยากได้เดี๋ยวจัดให้หนักเลย อ้าวเฮียร่างสอง เจ้ย กันโอ้ อืมมา โอ้ อืม เอ้ยเย็นเย็นเย็นอ้าหลังดอกเลยกู อืม เป็นไปดาวคู่ แต่พอไม่ได้ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว เย้ย โอ้ถอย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  ฟาดหนึ่งฟาดสอง ฟาดสามฟาดสี่ แวบสับสองออกเออ หนึ่ง สาม สี่ สับสองออก ถอย อืม อืมดาบคู่ นี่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 ถอนไป วิ่งเข้ามา แวบไม่วิ่งสับหนึ่งถอย เย้ยไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้ สับหนึ่งถอยเฮ้ยเจ็บ เอ้ย เจ็บ สอง สามสี่ ลบสอบสองถอยเออ ดาบคู่เออเออเออสิเอาสิวิ่งเข้ามา โดดหนึ่งถอยเอ้ยจับแฮปหลบได้เฮ้ยจับเพิ่มหลบได้ โอ้มา สับหนึ่งถอยเอ้ยกันหนึ่งเฮ้ยไม่ไม่ไม่เฮ้ยเกือบไปท่านี้ทีเดียวตาย เฮ้ยอุ้ย สับสองถอยเฮ้ย ดาบคู่ เออสเต็ปกับเกี้ยวแมว โดดปึ๊บสับสองถอย เฮ้ยใช่แฮปแฮปแฮป วิชาดาบบินเออ พอแล้ว เฮ้ยข้ายอมแพ้ เจ้าได้พิสูจน์ตัวเองแล้ว เข็มทิศอยู่ที่ไหน อยู่ที่หอสังเกตการณ์ของเซนทรีอย่างที่เดแกนคาดไว้ ข้าได้เปิดทางให้เขาตอนนี้เขาน่าจะถึงที่นั่นแล้ว ฉันเอาชนะนายได้ นายต้องทำงานให้ฉันสู้กับเดแกนด้วยกัน <laughs> ไม่ทำแล้วจะทำไมเจได ผ่านมานับศตวรรษ ข้ายังคงฝันถึงท่านนันโล ข้าปรารถนาที่จะได้เห็นมันอีกสักครั้งหนึ่ง แต่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ เรวิส เดแกนอยู่ขวางทางเจ้า นายไม่ต้องทำอย่างนี้หรอก มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะไปถึงท่านนันโลได้ เจได ได้โปรดให้ความตายเยี่ยงนักรบแก่ข้า เดี๋ยวนี้ เราต้องไปแล้ว โอ้ยังเหนื่อย กี่ชั่วโมงรู้ไหมเนี่ย ผมตัดเนี่ยเหมือนสั้นนะคุณผู้ชม แม่งซัดกันโคตรนานเลย อ้าวหายเฉย โอ้ย โอ้ย จบแล้วครับโอ้อย่างเหนื่อยเลย และก็ได้พลังใหม่ละจ้า โอเค คงพอเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ซัดนานมากแต่อย่างน้อยก็ชนะมาได้เนาะ ผมต้องตัดต่อเพราะว่าหนึ่งเลยคอมผมรับไม่ไหว สองเลยก็คือมันยืดเยื้อมาก เนี่ยผมตัดเลยแค่ไม่กี่นาทีจริงๆผมซัดอยู่สามชั่วโมงเนี่ย <laughs> โอเค ขอบคุณมากครับผมคุณผู้ชมครับผมที่รับชมในวันนี้นะฮะ แล้วเจอกันใหม่กับช่อง KonbayanSW เล่นเกม Star Wars เพื่อข้อมูล Star Wars นะครับ สวัสดีครับ